สวัสดีครับผมร้านร้านทองหล่อโมดิฟายครับผมอ่าวันนี้ ก็ พามาชมอ่าตู้ฟาสครับผม ตู้ฟาดอ่าดอกสิบสองนิ้วครับผม สิบสองนิ้วแม่เหล็กแม่เหล็กร้อยแปดสิบครับผม ถึงอ่า ร้อยแปดสิบถึงสองร้อยยี่สิบครับผมสองก้อนครับผมตัวนี้ ก็จะให้พลังเบียดที่ ดุดันหนักแน่นครับผมตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้ของเอ่อ ตู้ของ ของวีโก้ครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาแจกสูตรครับผม อ่าแจกสูตรอ่าลองไปทำกันดูว่า สูตรนี้ อ่า จะดังไพเราะ สนอหูแค่ไหนครับผมกับเบส จะมาในแนวไหนครับผมอ่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ เอาลองเอาไปทำดูครับผมก็ตัวนี้ก็จะเป็นรถรุ่น Smart Cab ครับผมถ้า Smart Cab เราก็จะมีอ่า จะมีลิ้นครับผมอ่ามี port มี port มี port อีกชั้นหนึ่งครับผม เพราะว่ารถรุ่น Smart Cab เนี่ยมันจะเป็นอ่า มันจะเป็นที่ที่โล่งครับผมเวลาเราเราเปิด cab ออก ผมก็เลยต้องทำอ่าทำลิ้นครับผม ทำลิ้นตัวนี้ดักหนักอีกทีนึง แต่ถ้าเป็นอ่า cab เปิดไม่ได้ก็ไม่ต้องมีครับผมก็จะเป็นอ่าตัวนี้ก็จะเป็น ลิ้นแล้วก็ port ยิงออกมาเลยครับผมเพราะว่า cab เปิดไม่ได้ก็จะมีห้องรถห้องรถช่วยอยู่แล้วครับผมแต่ถ้าเป็น Smart Cab ก็ต้องมีเอ่อ มีลิ้น มันจะได้ช่วยห้องรถอีกทีหนึ่งครับผมเสียงจะได้ ลูกเบสจะได้หนักแน่นครับผม อ่าเดี๋ยวมาดู อ่ามาดูสูตรครับผมอ่าแล้วลองไปทำกันดู อ้าวคนรอคนนี้คนรวยเอาวัดหน่อย อ่า วัดความยาวอ่าความยาวเท่าไหร่ความยาวอ่าความยาวตู้เอ้ยวัดจากนอกเลย
เออ
อ่าขอบนอกครับผมอ่าขอบนอก
เออ
เท่าไหร่ไอ้หนู
ร้อยสามสิบสี่
ร้อยสามสิบสี่ครับผมตัวนี้อ่าความสูงความสูง ความสูง ของวิโก้ครับผมตัวนี้
ร้อยแปด
วัดจากหน้าจากหน้าเนี่ย อันนี้คนหล่อคนรวยครับผมคนนี้เด็กเยอะ เอายาวร้อยสามสิบสี่อ่าความสูง ความสูงวัดจากพื้นนี่เออ
สามสิบเจ็ด
เท่าไหร่
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดเซนครับผมอ่าความสูง ตัวนี้ก็จะเป็นตู้อะคริลิกครับผมโชว์โชว์บน
กว้าง
แล้วก็โชว์หน้าครับผมตัวนี้อ่าเป็นตู้อะคริลิกโชว์บนแล้วก็โชว์หน้า
กว้าง
เอาความกว้างอ่าความกว้าง
สี่สิบเจ็ด
ความกว้างสี่สิบเจ็ดครับผมอ่าตัวนี้ เดี๋ยวมาดูปริมาตรครับผมปริมาตรตัวนี้ถ้าเราจะบอกว่า ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสอง บางคนไม่รู้ครับมันจะงงมันรู้เฉพาะช่างว่าคำนวณแล้วหารด้วยตัวไหนตัวไหนฮะ วัด วัดจะดีกว่าครับผมอ่าวัดว่าความลึกความกว้างเท่าไหร่อ่ะ ห้องปิดเท่าไหร่เอสห้องปิด ห้องปิดห้องปิด
สามเซนครึ่ง
หืม เท่าไหร่สิบสามเซน
เรื่องเรื่องออกข้างนอก
สิบสามเซนขอบนอกอ่าถ้ายังใน ข้างในก็ ข้างในก็แปดจุดห้าอ่า อ่า ความยาวของห้องปิดอ่าเท่าไหร่
ข้างใน
เท่าไหร่
เอาห้องในนะ
ในห้องใน วัดข้างใน
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดอ่าความยาวห้องในสามสิบเจ็ดครับผมห้องปิด แล้วมาดู pot pot เท่าไหร่ pot อ่า pot pot กว้างเท่าไหร่วัดข้างในวัดใน pot ดิเออ วัดนี่วัดนี่
อ๋อนี่
เด็กเยอะกับมือสั่นโอ้โห เท่าไหร่
สามสิบเอ็ด
pot ก็กว้างสามสิบเอ็ดครับผม ก็ยาวยาวเท่าไหร่ยาวสามสิบเอ็ด
ยาวสามสิบเอ็ด
อ่ากว้างอ่าความกว้างเท่าไหร่
กว้างสิบสี่
อะ
สิบสี่
สิบสี่อ่าความกว้างสิบสี่ลึก ลึกความลึกของ pot อ่าความลึก
ความลึกสิบสามครึ่ง
สิบสามครึ่งอ่าความลึกสิบสามครึ่งครับผมอ่าความลึก อ่าสนใจก็ลองลองลองไปไปตีดูได้ครับผมไม่เสียหายส่วนใครที่กำลังหาตู้ตู้อยู่ครับผมตู้ฟาสก็ลองลองเอาไปทำกันดู ก็เสียงก็ก็ขึ้นอยู่กับดอกกับ power เหมือนกันครับผมเพราะว่าทุกอย่างก็ไม่เป๊ะเสมอไป ขนาดตัวต้านทานเราเนี่ย R ยังมีค่าผิดพลาดเลยครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คอนเดนเซอร์ตัวเก็บประจุก็ยังมีค่าผิดพลาด อ่า บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมไม่มีอะไรแน่นอนตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ แต่หลักๆตู้ก็ ประมาณนี้ครับผม อ่า เสียงก็ ความถี่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนครับผมไม่สามารถการันตีได้ว่าตู้ตัวนี้ต้องความถี่เท่านี้เท่านี้มันก็ขึ้นอยู่กับ องค์ประกอบพวกคอร์สพวกดอกพวกอะไรหลายๆอย่าง แต่สูตรนี้เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองลองไปทำดูครับผม ได้พลังเสียงแบบไหนก็คอมเมนต์ มาบอกกล่าวกันด้วยครับผม ตู้ฟาสดอกสิบสองครับผมตัวนี้ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมครับผม ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับผม ขอบคุณครับ